สวัสดีค่ะ ครูไออสังหามาแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นอะไรที่นะคะ <laughs> ครูก็ กำลังจะออกไปทำภารกิจข้างนอกนะคะแต่ก่อนอื่นที่จะออกไปวันนี้นะเป็นช่วงเที่ยงพอดีเลยใครเข้ามาเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดี วันนี้ครูมี3พลังนะคะที่จะนำพาคุณสู่ความโชคดีนะคะใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีใครเข้ามาแล้วนะคะทักทายครูกันนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะวันนี้จะแบ่งปันอย่างรวดเร็วนะเพราะว่า ก็สถานที่ที่ยืนอยู่นี้นะคะก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นที่แห่งหนึ่งที่นะคะผู้คนเนี่ยอยู่กันเยอะมากนะในย่านนี้นะคะและเป็นตลาดนัดนะอยู่ด้านหลังของครูนู่นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่เจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะจะเห็นว่านะครูใส่หน้ากากถึง2ชั้นนะคะอย่าลืมนะคะถึงแม้ว่าเรามีหน้ากากก็จริงแต่วันนี้ถ้า เขาเรียกอะไรบางจนเกินไปนะคะมันไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าช่วยนะป้องกันเชื้อโรคได้นะคะแต่ก่อนอื่นบอกเลยนะคะวันนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วทักทายกันนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครูวันนี้ไม่มีเขาเรียกว่าแขนใช้แขนตั้งกล้องนะคะทุกคนนะแล้วก็หิ้วกระเป๋าพลุงพลังมากเลยฉะนั้นวันนี้นะคะยังไม่ได้แชร์แต่อย่างใดนะคะใครเข้ามาแล้วนะเจอไลฟ์นี้โชคดีที่สุดจงแชร์และนี่ออกไปนะคะ และอยากจะบอกว่าใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีเพราะมันมี3พลังนะที่จะนำพาคุณสู่ความโชคดีไม่รอช้านะคะขอแบ่งปันกันเลยนะคะเดี๋ยวเอาไว้แชร์ย้อนหลังสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะและขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะใครเข้ามาย้อนหลังช่วยแชร์ครูด้วยนะคะขอบคุณมากมายใครแชร์ไลฟ์นี้ขอให้นะคุณนั้นโชคดีไปตลอดกาลเลยเพราะนะคะไลฟ์นี้จะทำให้ใครหลายๆคนที่เขาไม่เคยมีความโชคดีเลยในชีวิตเมื่อก่อนครูเคยเป็นคนนั้นนะคะที่ไม่เคยโชคดีเลยนะไม่เคยโชคดีเพราะไม่รู้สิ่งเหล่านี้ที่จะแบ่งปันทุกคนว่าวันนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่พอเราได้รู้ถึง3พลังนี้ ความโชคดีมันเริ่มเข้ามาเยือนนะคะเพราะฉะนั้นใครแชร์ไลฟ์นี้บอกเลยนะคะบุญมหาศาลโอเคเริ่มกันนะคะวันนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะวันนี้นะหนึ่งพลังที่จะทำให้คุณนั้นโชคดีนะพลังงานแรกเลย ทุกอย่างในชีวิตของเรามันคือพลังงานค่ะทุกคน มันคือพลังงานพลังงานอะไรล่ะอันแรกเป็นเรื่องของพลังงานความคิดค่ะทุกคนพลังงานความคิดนะคะวันนี้ อย่าลืมนะคะ เราอยากโชคดีถ้าวันนี้คุณยังคิดเรื่องดีๆไม่ได้คิดเรื่องบวกๆไม่ได้พลังงานในตัวเรานั้นมีแต่เรื่องราวลบๆหรือนะคะรับแต่เรื่องราวลบๆมาความโชคดีมันจะไม่วิ่งเข้าหาคนที่ คิดลบค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้พลังงานอะไรที่ไม่ดีเรื่องราวลบๆหรือเสพสื่อข่าวลบๆต่างๆจงหลีกเลี่ยงได้เลี่ยงค่ะครูเป็นคนนั้นนะคะเมื่อ3 ปี 4 ปีที่แล้วนี้ก่อนที่จะมาได้รู้จักอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะบอกเลยนะคะชีวิตไม่ได้เป็นหน้าตาดีแบบนี้นะคะมีความสุขและแบ่งปันทุกคนได้เหลือเฟือแบบนี้ไม่มีค่ะไม่มีเลยจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหนึ่งอันแรกคือพลังของความคิดเราต้องคิดดีคิดบวกเท่านั้นและคิดอยู่เสมอว่าเราคือคนโชคดีนะคะไม่ว่าจะไปทางไหนอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในช่วงวิกฤตแบบนี้เรามักจะโชคดีในสถานการณ์ที่ สมมตินะคะเรื่องราวไม่ดีเนี่ยแต่เราเป็นคนหนึ่งที่จะโชคดีอยู่เสมอๆเพราะคนรู้ว่าเราตัวเรานั้นคิดไปในทางที่บวกและสิ่งบวกๆสิ่งดีๆมันจะวิ่งเข้าหาชีวิตเรานะคะข้อที่2เป็นในเรื่องของเขาเรียกว่า พลังแห่งความเชื่อค่ะทุกคนคุณเชื่อได้ไหมล่ะคะว่าวันนี้คุณจะโชคดีเพราะถ้าคุณเชื่อได้ครูอยากจะบอกทุกคนว่าพลังความเชื่อนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญวันนี้ใครฝันนะฝันเล็กฝันใหญ่นะทุกอย่างนะกฎแรงธรรมชาติกฎธรรมชาติเนี่ยกฎจักรวาลทำงานเท่ากัน แต่วันนี้ถ้าคุณไม่เชื่อว่าสิ่งที่คุณกำลังฝันอยู่นั้นกำลังปรารถนาอยู่นั้นมันจะเกิดขึ้นจริงได้ไม่มีทางเป็นไปได้เพราะพลังแห่งความเชื่อนั้นเป็นอีกหนึ่งพลังนะที่จะทำให้ทุกคนนั้นได้รับ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและอะไรก็ตามที่ปรารถนามันจะเกิดขึ้นเพราะคุณเชื่อว่าคุณนั้นเป็นคนหนึ่งที่โชคดีและได้รับความโชคดีอยู่เสมอๆอะไรก็แล้วแต่ที่นะเรามีความเชื่อ สุดจิตสุดใจว่าเราจะได้รับสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะครูใช้สิ่งเหล่านี้แล้วมันโคตรได้ผลและมันเป็นกฎแห่งสัจธรรมเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะไปดูพลังงานที่3กันพลังงานที่3เป็นพลังงานในเรื่องของ พลังจิตใต้สำนึกค่ะทุกคนวันนี้ถ้าคุณนะพร่ำบอกตัวเองเสมอว่าฉันเป็นคนโชคร้ายฉันเป็นคนโชคร้ายไม่ดีเอาซะเลยเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆมันไม่ดีมันแย่ไปหมด คุณรู้ไหมคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะคะเปล่งวาจาลั่นวาจาประกาศสิทธิ์ออกไปแบบนี้มันจะทำให้คุณนะเป็นไปอย่างที่คุณพูดเป็นไปอย่างที่คุณคิดเลยเพราะจิตใต้สำนึกนะจิตตัวในของเรานั้นมันไม่เคยหลับไหลค่ะทุกคนนะมันตื่นอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นครูอยากจะบอกว่าวันนี้คุณนะอยากเป็นอะไรอยากมีอะไรอยากได้อะไรจงคิดแต่สิ่งที่ต้องการเท่านั้นและพลังจิตใต้สำนึกมันทำงานอย่างเที่ยงตรงเสมอดังนั้นวันนี้ถ้าใครนะได้เจออะไรนี้ คุณเป็นคนหนึ่งที่โคตรโชคดีเพราะคุณจะรู้ว่าคนที่โชคดีนั้นเขามักจะมีพลังงานดีๆพลังงานของความคิดนะพลังงานของความเชื่อและพลังงานนะคือจิตใต้สำนึกมันทำงานร่วมกันเสมอเพราะฉะนั้นวันนี้ใครบอกว่าเฮ้ยฉันไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้พลังจิตใต้สำนึกนะพลังจิตใต้สำนึกนั้นโคตรทรงพลังแต่เราพูดกันอยู่นี้มันคือ จิต เขาเรียกว่าจิตสำนึกเฉยๆก็คือว่าเป็นตัวรู้ที่แบบรู้สึกเนื้อรู้ตัวนะคะแต่จิตใต้สำนึกเรานั้นมันตื่นอยู่ตลอดเวลามันอยู่ในเราเพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่นะคะ มีพลังจิตใต้สำนึกจงดึงเขาขึ้นมาค่ะและจงศรัทธาว่าจิตใต้สำนึกของเรานั้นเหมือนโคตรทรงพลังดั่งช้างสารและมันจะนำพาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาให้คุณนั้นได้รับได้มีได้เป็นในสิ่งที่คุณปรารถนาเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเชื่อว่าเป็นคนโชคดีและโปรแกรมจิตสั่งจิตตัวเองเสมอว่าฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนโชคดีไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็แล้วแต่ฉันจะเป็นคนที่โคตรโชคดีคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็มาแบ่งปันสั้นๆว่าเนี่ย3พลังนี้จะนำพาคุณสู่ความโชคดีนั้นมันนะคะถ้าคุณลงมือทำในสิ่งเหล่านี้ที่คอยแบ่งปันนะมันโคตรง่ายและ เมื่อไหร่ก็ตามที่นะเราแค่คิด เราแค่เชื่อและใช้พลังงานพลังจิตใต้สำนึกนะซึ่งเป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่มัน โคตรทรงพลัง ใช้ไปในทางเดียวกันและคิดเฉพาะสิ่งที่ต้องการเท่านั้น มันทำงานอย่างทรงพลังและเที่ยงตรงเสมอทุกคนจะได้รับทุกคนจะเป็นคนโชคดีเหมือนกับที่คอยเชื่อว่าคอยนั้นเป็นคนที่โชคดีในทุกสถานการณ์ไม่ว่าเรื่องโชคดีไม่ว่าเรื่องโชคลาภเมื่อก่อนนะคะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยนะบอกเลยไม่เคยถูกลอตเตอรี่ไม่เคยถูกหวยไม่อะไรทั้งสิ้นเลยไม่เคยเป็นคนมีโชคลาภไม่มีเพราะเราบอกตัวเองเสมอว่าฉันโชคไม่ดีหรอกโอ้ยซื้อไปก็งั้นนะไม่เคยถูกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เปลี่ยนความคิดและนะคะเชื่อ ใช้พลังจิตใต้สำนึกค่ะ เชื่อไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเคยทำแล้วมันได้ผลค่ะทุกคนนะคะถูกรางวัลเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่ค่อยโพสต์เฟซหรอกเพราะมันเกิดประเด็นดราม่านะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สามพลังนี้มันจะนำพาคุณสู่ความโชคดีอย่างแน่นอนโอเคไหมคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะขอบคุณที่ได้แชร์อะไรนี้ออกไปก็ขอให้นะได้รับ ทุกสิ่งทุกอย่างมากมายมหาศาลมันคือบุญค่ะที่เรานะคะ ได้แชร์ออกไปหลายคนอยากจะโชคดีนี่คือวิธีการเหล่านี้ที่คุณมาแบ่งปันนะคะและมันสามารถสร้างความโชคดีให้กับทุกคนได้แบบง่ายๆโดยไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้อะไรเลยเห็นไหมคะทุกอย่างนั้นมันคือของฟรีแต่ใครบ้างจะเห็นคุณค่ามันครูบอกคุณเลยนะคะถ้าเห็นคุณค่ามันสิ่งที่คุณลงมือทำนั้นมันจะกลับมาตอบแทนทุกคนค่ะโอเคไหมคะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะและสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาย้อนหลังด้วยนะคะขอบคุณที่ใครได้แชร์อะไรนี้ออกไปขอให้เป็นมหาเศรษฐีกันขึ้นตลอดกาลแล้วคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย